สดใสทุกวัน มาร่วมสนุกนะเต้นกันให้มันวาดรูปด้วยกัน คลิปนี้ปังแน่ ไม่ดูไม่ได้แล้ว Point Nattasha ลาลาทุกวัน สนุกกันเถอะ มากดติดตาม หาให้ทั้งวันลองเล่นด้วยกัน สามสองหนึ่งไปสนุกเลยเย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Point Nattasha จะมาสอนทำ หนอน <laughs>
หนอนเอาไว้ให้เพื่อนๆเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ พร้อมไหมสามสองหนึ่งไปสนุกกันเลย วัน จะมารีวิวของทำก่อนนะคะ ของทำใช้ไม้
อะไรตอนนั้นเรียกว่าอะไร
อันนี้
ตะเกียบ
ใช่เรียกว่าตะเกียบแต่ใช้ข้างเดียว
โอเค
แล้วก็ใช้แก้วสองใบ แต่อีกแก้วหนึ่งจะเติมน้ำ
โอ้น้ำเป็นทำไมน้ำเป็นสีม่วงอ่ะ
เอ่อป๊าไปตักน้ำมาจากไหนไม่รู้
น้ำด่างทับทิม
ใช่
ไม่อันตรายเด็กๆเล่นได้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีปากกาสี
โอ้โหเยอะเลย
จะมีกาวกับ พู่กันเอาไว้แปะๆกาว แล้วก็จะมีกระดาษทิชชู่ที่เอาไว้ใช้
โอเคงั้นเริ่ม
มีกระดาษรองด้วยค่ะ
กระดาษรองกันโต๊ะเปื้อน
ใช่
โอเคเริ่มกันเลยไหม
เริ่มไปเลย
โอเคอ่าเริ่มเลย
อันนี้ก็จะใช้กระดาษทิชชู่แผ่นหนึ่ง มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ขอปิดฝานี้ก่อน มันปิดไม่สนิท แล้วก็เอาสีไหนก็ได้ หนูจะเอาเป็นสี เหลือง กับสีนี้
ใช้สองสีเหรอ
ใช่
ถ้าใช้หลายๆสีก็ได้ใช่ไหม
ใช่ หนูจะวาดเป็นดอกไม้
อ๋อทำลายลวดลายแบบไหนก็ได้ที่เพื่อนๆชอบเหรอ
ใช่
ทำเป็นเส้นเป็นวงกลมเป็นวาดรูปก็ได้ใช่ไหม
ใช่
อยากได้หนอนแบบไหนก็วาดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ แต่ดอกไม้จะวาดยากนิดนึง ต้องวาดเบาๆ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันจะขาดค่ะ ค่ะ
ถ้าเขียนแรงกระดาษทิชชู่มันก็
นี
บอบ่บางใช่ไหม
ใช่
ถ้าขาดเป็นอะไรไหม
มัน ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราจะม้วนๆใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เอาสีฟ้าวาดก้อนเมฆ
โอเค อยากได้อะไรก็วาดลงไปตามใจชอบ
แบบนี้
อืม
จะทำพระอาทิตย์ด้วย
ทำพระอาทิตย์สีอะไร
สีเหลือง
โอเค
อุ้ย
อ้าวพระอาทิตย์ไม่ใช่สีแดงเหรอสีเหลืองเหรอ
จะสีเหลืองก็ได้ตามจินตนาการของเรา
อ๋อตามจินตนาการของเด็กๆเหรอ
ใช่
ต้องระมัดระวังเบาๆมือไม่งั้นเดี๋ยวขาด
นี่ค่ะ ขาดไปแล้ว
อืมไม่เป็นไรถ้าขาดไม่เยอะก็สามารถม้วนได้อยู่ดี
ใช่ จะเสร็จ จะเสร็จแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้วครับก็ระบายตรงอื่นบ้างสิตรงขาดก็อย่าไประบายเยอะ เดี๋ยวมันจะขาดไปเรื่อย
เสร็จหรือยังนะ
ๆเสร็จหรือยัง เติมอะไรอีกไหมหรือพอแล้ว
เอ่อ ขอวาดอิโมจินิดนึง
โอเค ขอสีแดงบ้างสิยังไม่เห็นมีสีแดงเลยสีเขียวแบบเนี้ย
โอเค เอาสีน้ำเงินอะไรนี้
สีน้ำเงิน
<laughs> เป็นเอออีโมจิ จุ๊บจุ๊บ
โอเค
ต่อไปหนูจะวาดแมว แต่เพลงเปิดไว้ว่าว่า แก้เบื่อเฉยๆ อุ้ย สีต้องระวังหน่อยนะ จะวาดแมวแดง <laughs> ต่อไป
ได้ แมวแดงก็ได้
อุ้ย กาวเกือบหล่น อุ๊ย ขาดไปแล้ว ต้องระบายให้ เย็น ต้องระบายแบบให้มัน ต้องระวังนิดนึงนะคะ
เสร็จยัง
แป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้ลงสีแมวแดงเลย
โอเค
อุ้ย ไข่แกะ ต้องจิ้มจิ้มเอาอ่ะ
อืม
ลำบากจัง ต่อไปใช้ไม้นี้ม้วน
อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนว่าวาดอะไรไปบ้าง
แมวแดง อุ๊ย ลมพัด แมวแดง ก้อนเมฆ อุ๊ย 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 แล้วก็มี แป๊บนึงนะคะ ก็มีก้อนเมฆอีกอันหนึ่ง ก็มีพระอาทิตย์กับดอกไม
โอ้เค
แล้วก็มีจุ๊บจุ๊บรูปยิ้ม แล้วก็มีแมวแดง
โอเคเอาขั้นตอนต่อไป
ใช้ไม้นี้
ใช้ตะเกียบม้วนๆเหรอ
ม้วน ขอพลิกด้านก่อนนะคะ
โอเค
อันนี้คือเวลาพลิกด้านมันจะไม่ค่อยสวย
เราจะโชว์ลายข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
อ่าม้วนม้วนม้วน ม้วนให้เป็นเหมือนแท่งๆเนาะ
ใช่ ม้วนแบบนี้ อย่าม้วนแบบเออ เสร็จไปเลยนะคะ
เหรอ
ม้วนแบบนี้ แล้ว
ต้องเหลือไว้นิดนึงเนาะ
ต้องทากาวด้วย
โอเค
ทากาว แปะๆไว้
อืมไม่ต้องทาเยอะเนาะเพราะว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทิชชู่บางๆเนาะ
เดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวมันเลอะเนาะ
ได้ ชื้อ ทำแบบนี้
อ่าแล้วก็ตั้งตะเกียบขึ้นแล้วก็
อ้อ แล้วค่ะ
ดันลงไปเลยให้มันยู่ลงไปเลยเหรอ
สุด แล้วก็เอา
ตะเกียบออกกลายเป็น
จะได้ นอน
กลายเป็นเหมือนตัวหนอนต้องเติมตาเติมปากหนอนไหม
ก็ได้
จะระบายเพิ่มก็ได้ใช่ไหม
ใช่ไหม
โอเคมีนมด้วยเหรอ
ไม่ใช่นม ลาย
ลายมันเหรอ นึกว่านมหนอน
หนอนมันไม่มีนมไม่ใช่หรอ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หนอนหน่อย
แล้วก็
กลายเป็นเจ้าหนอนตัวน้อยเอาลงไป
ใส่ลงไป
เราจะทำยังไง
หนอนมันจะชักดิ้นชักงอเวลา ปะ ก็ใช้สลิงดึงขึ้นมา
โอเค ดึงน้ำขึ้นมา
เอานิดนึงก็ได้
โอเค เอาเยอะเอาน้อยแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะ
หนู นี่
แล้วพอใส่เข้าไปแล้วจะเป็น
หนึ่ง สองสาม นอนชักดิ้นชักงอ
อ๋อหนอนกระดุกกระดิกจริง
เดี๋ยวมาทำอีกตัวหนึ่งอุ๊ย
โอเค
นี่หนูจะทำ เป็น หนอนแบบตัวคริสต์มาสสีเขียวแดง
โอเค อันนี้ตัวที่สองใช่ไหม
เหลือง ใช่
ตัวแรกก็จะ กระดุกกระดิก เวลาโดนน้ำมันจะกระดุกกระดิกได้
ใช่
เอาไว้เล่นเด็กๆ เวลาว่างแก้เบื่อ อันนี้ตัวที่สองใช่ไหม
ใช่
ตัวที่สองจะเป็นลวดลายเนาะ
เป็นลวดลายแบบคริสต์มาสเดี๋ยวจะวาดชิงกาเบลให้
โอเค จะเป็นแบบสีโทนคริสต์มาส
ใช่ ไงเพลงมาอีกแล้ว
โอ้สวยนะบาบ้านี้สวยนะ
เหรอ วาดโบ
มีโบด้วย
หัวใจ
โอเค
ป้าหนูอยากถามเพื่อนมานานแล้วอ่ะ
ถามว่า
ว่า เพื่อนเคยดูเอ่อหนัง K-pop Demon Hunter ไหม
สนุกมากเนาะ
ใช่ มีแต่เรื่องเศร้าๆอ่ะ
ว่าไปดูไปตั้ง กี่รอบละ
เอ่อสี่
สี่รอบแล้ว
เพื่อนพลอยอ่ะดูสิบรอบ
รอ
บางคนก็ดูห้า
เด็กๆชอบทุกคนเลยเหรอ
ใช่ออแล้วออกะแล้วออกัสเพื่อน
ต้องกลับด้านหรือเปล่าเอาลายโชว์หรือเปล่า
โอ้จริงด้วย ลืม
อ้าวทำไมตัวยาวจังตัวเนี้ย
อุ๊ย อ่าโอเค
เอาไม่ทากาวเหรอ
เอ้ย
ต้องเหลือไว้ทากาวนิดนึงด้วยนะ
ลืม ใช่ อันนี้แค่ลืมเฉยๆนะ จะทาจากตรงนี้นะ
โอเค
เพราะว่าหนู หนูม้วนแบบ
อืม เอาตามจินตนาการเด็กๆได้เลยเนาะ
ใช่
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนอนแบบที่ เอ่อเห็นเนาะ
ใช่
ถ้าอยากได้แบบไหนก็ทำได้เลย
จะเป็นหนอนแบบความจริงก็ได้
โอเค อืม จะเหมือนก็ได้ไม่เหมือนก็ได้เนาะ
ใช่
เป็นจินตนาการของเด็ก
หรือ เออ ก็ ป๊าป๊าดู
ๆจ้ะ
ป๊าดูหางตรงนี้นะ
โอ้ยาวมาก
ตรงนี้นะ
จ้ะ
จิ้มเข้าไป ถ้าแบบนี้ปูดเสร็จแล้ว
อืม
อุ๊ย
กลายเป็นหนอน
หนอน
แบบใหม่
ขี้หมาแห้ง
อืม ต้องทาสีต้องลายอะไรอีกไหม
ได้ ชึบชึบ วาดตา
ดูดิว่าเจ้าหนอนตัวนี้จะกระดุกกระดิกเยอะหรือน้อย
อันนี้วาดลายมัน ยากจะ เสร็จแล้ว
โอเค อ่ะหนอนตัวที่สองลงไปในแก้ว
ลงไปในแก้ว
แล้ว เติมน้ำเพื่อกระดุกกระดิก
อุ๊ย หนึ่งสองเติมเข้าไปในหัว
เริ่มนอนแล้ว เริ่มกระดุกกระดิกละ ถ้าตัวมันเล็กๆสั้นๆมันจะกระดุกกระดิกเยอะใช่ไหม
ใช่
ถ้าตัวยาวๆก็จะกระดุกกระดิกน้อยหน่อยเนาะ
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองไปทำเล่นกัน
ค่ะ นี่ ตำส้มตำ
ตำส้มตำอีกต่างหาก
ตำส้มตำตำส้มตำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว โอเค อ่ะ วันนี้ ให้เพื่อนๆลองไปทำตามดูเนาะ ถ้าใครอยากเล่นเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ใช้น้ำธรรมดาน้ำก๊อกหรือน้ำกินก็ได้
ได้หมด
อันนี้เป็นน้ำจากตู้ปลา
เป็นน้ำจากก๊อกนี่แหละ เมื่อกี้เราทำตู้ปลาเราก็เลยใช้วิธีเอาด่างทับทิมใส่ในน้ำให้เป็นสีม่วงเนาะ
ใช่ ใช่ เป็นแบบยาแก้เออ
เชื้อโรค
ใช่ ยาแก้เชื้อโรค
โอเค
ถ้าใครชอบก็ ลองไปทำตามนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ Point Nattasha ด้วยนะ ขอให้มันถึง หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน
ขอ
คนดูเนาะ
ใช่
โอเค แล้วเดี๋ยว
ให้ให้กดซับถึง หนึ่งพัน เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมีอะไรมาให้เล่นอีกเนาะ
ใช่
ฝากติดตามด้วย
ค่ะ
โอเค
บางวันน่าจะทำอาหาร บางวันน่าจะไปเที่ยว
อืม
บางวันก็น่าจะเอ่อ เอ่อเล่นกีตาร์โชว์
ทำกิจกรรมสนุกสนุกเนาะ
ใช่
โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อน
โอเค บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย